สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 กรกฎาคม 52 นะครับ โจทย์กำหนดให้ u และ v เป็นเวกเตอร์ที่มีขนาด 1 หน่วย ถ้าเวกเตอร์ 3u บวก v ตั้งฉากกับเวกเตอร์ u บวก 3v แล้วเวกเตอร์ 5u ลบ v มีขนาดเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ โอเค พี่แบงค์ต้องการหาขนาดของเวกเตอร์ 5u ลบ v เวลาหาขนาดของเวกเตอร์บวกกันแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ได้บอก ij มาให้ สิ่งที่เราจะคิดถึงก็คือ absolute ก็คือขนาดของ 5u ลบ v มีค่าเราจะเซตให้มันวิธีการทำของมันก็คือเซตให้มันเป็นตัว a หลังจากนั้นเรายกกำลังสองสองข้าง คุณสมบัติของการยกกำลังสองสองข้างอ่ะมาพูดถึงคุณสมบัติกันสักหน่อยนึง ถ้าหากว่า f ของ u ลบ v หรือบวก v ก็ตามอ่ะในที่นี้มันเป็นลบใช่ไหมพี่แบงค์คิดถึงลบแล้วกัน f ของ u ลบ v ทั้งหมดกำลังสองสามารถบอกได้ว่ามันก็คือเวกเตอร์ u ลบ v dot กับเวกเตอร์ u ลบ v หรือก็คือกลายเป็น f u กำลังสองลบ 2u dot v บวก f v กำลังสองซึ่งกำลังจะกลายเป็นว่าพี่แบงค์สามารถใช้คุณสมบัติของกำลังสองสมบูรณ์ได้ จริงไหมครับ ดังนั้นตัวนี้ถ้าพี่แบงค์กระจายออกมาก็เลยกลายเป็นหน้ากำลังสองก็คือกลายเป็น5 fu ทั้งหมดกำลังสองจริงๆควรจะเขียนเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ5กำลังสองตัวนี้ก็คือ5กำลังสอง fu กำลังสองลบ2หน้าหลัง แต่คำว่าหน้าหลังในที่นี้เนี่ยหมายถึงต้องเป็นหน้าดอทกับหลัง บวกกับ f หลังกำลังสองโอเคไหมครับ ดังนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็น 25 f u กำลังสองลบ 10 u dot v บวก f v กำลังสองมีค่าเท่ากับ a ยกกำลังสองอยู่ โอเคนะครับ ทีนี้ พี่แบงค์เบรกตัวนี้เก็บไว้ก่อน มาอ่านต่อซิว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง ถ้าโจทย์กำหนดอะไรมาให้ เราจะได้เอาลงมาแทนค่า จะได้แก้สมการได้ โอเคนะครับ โจทย์บอกมาว่า u และ v เป็นเวกเตอร์ขนาด 1 หน่วย นั่นแปลว่า fu เท่ากับ 1 fv ก็มีค่าเท่ากับ 1 แล้วโจทย์ก็บอกว่า 3u บวก v ตั้งฉากกับเวกเตอร์นี้ เวลาพูดถึงคำว่าตั้งฉาก พี่แบงค์นึกถึงอะไรได้บ้าง 3u บวก v ตั้งฉากกับ u บวก 3v คุณสมบัติของถ้าเวกเตอร์ตั้งฉากเนี่ยเรานึกถึงเป็นลำดับแรกๆเลยคือถ้า อันนี้ใช้กฎข้อเป็นข้อที่2ที่ใช้นะครับในข้อนี้คุณสมบัติถ้า u ตั้งฉากกับเวกเตอร์ v แล้ว สามารถบอกได้ทันทีเลยว่า u dot กับ v ต้องเท่ากับ0ดังนั้นการที่เขาบอกมาว่า2เวกเตอร์นี้ตั้งฉากกัน พี่แบงก์ก็เลยสามารถได้ข้อสรุปว่า 3u บวก v dot กับ u บวก 3v แล้วต้องเท่ากับ0การ dot กันแบบนี้ก็คือการกระจายพหุนามคล้ายๆกับการกระจายพหุนามธรรมดาแต่เขียนอยู่ในรูปของการ dot ก็เลยกลายเป็น 9u v บวกกับ v u บวกกับ 3v ขอโทษครับ v 3v เท่ากับ0แต่ u u เมื่อกี้เราเขียนคุณสมบัติไปแล้วว่าถ้าเวลามีแอปยกกำลังสองคือ2ตัวนั้นมัน dot กันอยู่ ดังนั้น u u ถ้าพี่แบงค์ใช้ย้อนกลับมันก็คือกลายเป็น3 f u กำลังสอง ตัวตรงกลางนี้ถ้าพี่แบงค์รวมกันมาก็คือกลายเป็น 10u v แล้วตัวข้างหลังก็กลายเป็น3 f v กำลังสอง โอเค นี่คือสิ่งที่พี่แบงค์แปลออกมาได้ ทีนี้ พี่แบงค์ค่อยๆมาไล่ว่าตอนนี้ fu กำลังสองเรารู้แล้วนี่ครับว่า fu มีค่าเป็น1งั้นตัวนี้ก็เท่ากับรู้ละ fv เราก็รู้ว่าเป็น1งั้นก็รู้ละขาดแค่ u v ตัวนี้จากสมการสีเขียวตัวนี้เรามี u v อยู่นี่ครับ งั้นถ้าพี่แบงค์หาเอา fu ลงมาแทนค่า fv ลงมาแทนค่า ก็จะแก้สมการหาได้สิ งั้นตัวนี้ก็คือ3คูณ1กำลัง2บวกกับ 10 u v บวกกับ3คูณ1กำลัง2เท่ากับ0อยู่ ตัวนี้ก็กลายเป็น3บวก 10 u v บวกกับ3เท่ากับ0แปลว่า 10 u v บวกเอา3บวก3กลายเป็น6เท่ากับ0 10 u v ก็เลยมีค่าเท่ากับลบ6 u v พี่แบงก์ก็ย้าย10ไปหารก็คือลบ6ส่วน10หรือถ้าตัดเลขต่อก็กลายเป็นลบ3ส่วน5งั้นเท่ากับพี่แบงค์รู้ค่าหมดแล้วจริงไหมครับ ถ้าพี่แบงค์เอาตัวเลขต่างๆมาใส่ตัวนี้ก็กลายเป็น25คูณ1กำลัง2ลบกับ10คูณลบ3ส่วน5บวกกับ1กำลัง2มีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง2อยู่ 5 25คูณ1กำลัง2ได้25ลบกับตัวนี้ลบเจอลบตัดกันก็เลยกลายเป็นบวก5ตัด10ก็เลยเหลือ2เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นบวก6แล้วก็บวกกับอีก1มีค่าเท่ากับ a กำลัง2 25บวก6ได้31แล้วบวกอีก1ก็คือ32มีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง2แต่ a อะครับถ้าพูดถึงแล้วเมื่อกี้เราบอกว่า a กำลัง2คือก้อนนี้จริงไหมครับ งั้นถ้าพี่แบงค์ถอดรูทออก ถ้าพี่แบงค์ถอดรูทออกสองข้างมันก็จะกลับไปเป็น a ถูกปะครับ ดังนั้น a เดียวจึงมีค่าเท่ากับ square root 32แต่ a เราบอกว่า a คือ f ของ 5u ลบ v root ของ32ก็เลยมีค่าเท่ากับ root ของ32มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือ4 root 2ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงตอบ4 root 2ครับ โอเค อย่าลืมนะครับ วิธีการหาขนาดของเวกเตอร์ที่บวกหรือลบกันจาก u กับ v เนี่ย โดยปกติเราใช้การ take f แล้วยกกำลังสอง เราใช้การ take f ยกกำลังสอง ก็คือเป็นรูปแบบตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ระวังให้ดีอย่าลืมวิธีนี้ใช้บ่อยมากนะครับ